อยากจะเล่น Twitter นะครับ เรามาดูวิธีการสมัครใช้งาน Twitter กันครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปโหลดแอปนะครับ ผ่าน Play Store ก่อนเนาะ อ่า กดไปที่ Play Store จากนั้นพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ Twitter นะครับ พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย หน้าตาของแอปจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทำการกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แอป Twitter มันจะไปอยู่บนหน้าจอของเราเนาะ อ่า ตามนี้เลย อยู่บนหน้าจอนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการสมัครใช้งาน Twitter กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Twitter เลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้เรากดสร้างบัญชีตรงนี้เลยครับ โอเค และให้เรานะครับกำหนดชื่อ ตรงนี้จะเป็น username ของเรานะครับ ก็ให้เรากำหนดให้เรียบร้อยเนาะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับกำหนดชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ลองมาสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่า มันจะมีเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียวในลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าชื่อนี้นะครับ หรือว่า username นี้เราสามารถใช้งานได้กับ Twitter นะครับ โอเค ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นอีเมลก็ได้เนาะ ถ้าเราสะดวกกรอกเป็นเบอร์โทรนะครับ ให้เรากรอกเบอร์โทรของเราเข้าไปเลย แต่ถ้าเรานะครับสะดวกใช้อีเมลนะครับ ก็มากดใช้อีเมลตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับมันจะมีให้เรากรอกอีเมลนะครับ ตามนี้เลย ก็ทั้งเบอร์โทรนะครับ และอีเมล เราจะต้องใช้งานอยู่เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะส่งรหัสยืนยันไปที่เบอร์โทรนะครับ หรือว่าอีเมลที่เรากรอกไว้เท่านั้น ก็กรอกข้อมูลเข้าไปเลย โอเค เมื่อเรานะครับกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากำหนดวันเกิดของเราตรงนี้เลย ก็กดเลื่อนได้เลยนะครับ วันที่อะไรเดือนอะไรนะครับ และปีอะไร กดได้เลย โอเคครับ เมื่อเรานะครับกำหนดวันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับข้อมูลตรงนี้ให้เรากดถัดไปเลยครับ โอเค ตรงนี้มันจะมีข้อมูลของเรากรอกเมื่อกี้นะครับ ให้เราตรวจเช็คนะครับ ถ้าข้อมูลถูกแล้วก็ให้เรากดสมัครได้เลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับมันจะส่งรหัสยืนยันไปที่เบอร์โทร หรือว่าอีเมลที่เรากรอกไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกเป็นเบอร์โทร มันก็จะส่งรหัสนะครับไปที่ข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ของเบอร์โทรเรานะครับ แต่ถ้าเป็นอีเมล มันก็จะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลของเรานะครับ อ่า ตรงนี้ผมกรอกเป็น Gmail เนาะ ผมก็จะเข้าไปที่ Gmail นะครับ เข้าไปที่ Gmail ของมือถือเลย Gmail นะครับ โอเค และมันจะมีข้อความจาก Twitter นะครับ หก หลักส่งมาให้เราตามนี้เลย ในลักษณะนี้เลยนะครับ เพื่อนๆได้รับรหัสยืนยันอะไรนะครับ ก็นำรหัสยืนยัน หก หลักนะครับ ไปกรอกใน Twitter เลย ก็ผมจะเข้าไปที่ Twitter นะครับ จากนั้นใส่รหัสยืนยันเลย เมื่อเรานะครับใส่รหัสยืนยัน หก หลักนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปเลย ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะให้เรากำหนดรหัสผ่าน Twitter ของเรานะครับ อย่างน้อยแปดตัวอักษรก็ให้เรานะครับกำหนดเข้าไปเลย เมื่อกำหนดรหัสเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปตรงนี้เลยครับ โอเค จากนั้นนะครับตรงนี้มันจะให้เราเพิ่มรูปนะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ เพื่ออัปโหลดรูปภาพของเราได้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ผมอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลย เมื่ออัปโหลดรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปเลย หรือเพื่อนๆไม่สะดวกในการอัปโหลดรูปภาพนะครับ ก็กดข้ามไปก่อนก็ได้เนาะ เราสามารถตั้งรูปภาพนะครับภายหลังได้ อ่า ตัวนี้ผมจะกดถัดไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับตรงนี้มันจะให้เรานะครับกรอกประวัติของเรานะครับ อ่า ถ้าเราไม่สะดวกนะครับ เราก็กดข้ามไปก่อนก็ได้เนาะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเค จากนั้นนะครับมันจะให้เราซิงก์กับผู้ติดต่อนะครับ ก็จะทำให้เราค้นหาเพื่อนของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราสะดวกก็กดซิงก์ผู้ติดต่อก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่สะดวกนะครับ กดไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ครับ ตามที่เราต้องการเลย ผมจะกดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกประเทศนะครับ เราจะได้รับเทรนด์หรือว่าความนิยมนะครับ จากประเทศที่เราเลือกตรงนี้เลย ก็กดติ๊กไทยก็ได้ครับ จากนั้นนะครับ กดถัดไปเลย ตรงนี้สามารถกดต่อไปได้เลยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้บัญชี Twitter มาเล่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดค้นหานะครับ และดูเทรนด์แบบเรียลไทม์ได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เลย ก็เพื่อนๆนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ